สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้แอดมานานะครับกำลังแวะมาที่วัดศรีสำราญนะครับ ที่จะจัดงานพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็จะมีงานบุญนะฮะ รำลึกถึง นะฮะ หลวงปู่คำฟองนะครับครบรอบอ่า วันระลึกถึงวันมรณภาพเนาะของหลวงปู่คำฟอง นี่ก็เป็นบรรยากาศในวัดนะครับทุกคน มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ นะฮะโอ้โหแต่ละเต็นท์นะฮะ ก็จะเป็นโอ้โหนะโรงทานนะเต็นท์ที่เห็นคือเต็นท์โรงทานนะฮะ ครับ
ทั้งนี้นะสัมภาษณ์ทั้ง
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสุภูสุคนครับ
ผมว่าผมเก่งครับอันไอ้ผู้ใหญ่เป็นเมารถ
เออ
ผมว่าผมเก่งปานไหน
เป็นยังไงงานเตรียมถึงจักเปอร์เซ็นต์เลยครับพ่อผู้ใหญ่
อ๋อมื้อนี้น่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่ามื้ออื่นเอาของมาลงครับ
เอาของมาลง โอ้โห
มื้อนี้ก็ ไปขนเอาโต๊ะเอาเต็นท์มาเบิดที่บัดนี้หอยน้ำเพียงเอามาเบิด
ครับผม ขนมาหมดเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับเก้าสิบ
โอ้โหนะครับ
อ่ะกินน้ำกินทาสักวัน
ครับผม วันนี้มาเจอผู้ใหญ่เบานะครับ ถือว่าเป็นแม่งานเลยเป็นผู้นำชุมชนที่พาลูกบ้านนะครับ ดำเนินงานนะครับ
เขาเขาก็มาฮอดว่าลุงพลป้าแตนก็มาอยู่เลย
เออฮะ พอดีผม ไปเฮ็ดธุระพึ่งมาครับก็เลยบอกเลยว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุภูสุคนครับ อ่ะนี่ก็เป็นชาวบ้านนะครับ
มามาสัมภาษณ์
ฮะ
เอามา
ฮะ
ไปทั้งมือไปทั้งผู้มันฮ้อนมันฮ้อน
ว่าเอาเอาเอา
เอา
ฮะ
เอา
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอถ่ายเลยเด้อเอาเอาเอา
สวัสดีขอไทยเด้อครับเอา
ถ่ายสัมภาษณ์พร้อม
ครับผม
สัมภาษณ์ไปแล้วเนาะพอดีเพิ่นบอกพูดเออบ่ละ
ครับผม เป็นยังไงครับมื้อนี้
นี่ก็เตรียมงานติดป้าย ลงทานสามสิบกว่าลงทาน
โอ้
มื้ออื่นก็เป็นมื้องานละบาด
ฮะ
ของกับมาเกณฑ์กินทานนั่นนี่ละผู้ลงทานเพิ่นเพิ่นเตรียมประสงค์มาเนี่ย
ครับผม
ตามป้ายเนี่ย
อืม
นี่ได้ลงทานแล้วเด้อ
โอ้
นี่โรงทานลุงพลนี่
อ๋อนี่ลุงพันลุงเอาลุงพลกับมีลุงท่านป่ะ โอ้ เดี๋ยวบังดูบังดู นี่ครับป้ายลุงพลก็มาทำโรงทานแน่นอน น้ำอัดลมกาแฟนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเห็นผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่า อันนี้จะเป็นซุ้มของลุงพลนะฮะ
เอาไปหลวงพ่อขึ้นเพิ่นมือบ้านนี่เพิ่นบ่ได้ผูกขานะ
ครับผม
มื้อนี้ผูกขาแล้วล่ะ
ครับผม อ่ะนี่ครับผู้ใหญ่บ่าวก็กำลังเตรียมงาน นะแถวแถวแถวที่เป็นโรงทานนะครับทุกคนนะจะมีชื่อนะ
สี่สิบสี่สิบห้าโรงทาน
สี่สิบห้าโรงทานโอ้ นะฮะ
มาเอาเด้อมาพี่น้องมาเอาไปกินหลายไงมีแต่หลายอย่าง
<laughs> เอามาพี่น้องมามืออื่น บ้านไก่บ้านไก่ครับมามาครับอ่ะมาพรุ่งนี้เจอคนดังแน่นอนครับเจอลุงพลป้าแตนนะครับมาร่วมนะครับ อ่าโรงทานน้ำอัดลมกับกาแฟนะครับ นี่ฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็นี่ฮะชาวบ้านเพิ่นมา เฮ็ดงาน
เดี๋ยวไปยก ป้ายหลวงพ่อขึ้นแล้วนี่
โอ้ยกไปหลวงพ่อขึ้นมาครับ ไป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 เบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานครับพี่น้อง มาอัปเดตช่วงเย็นนะครับ ก่อนงานเริ่มพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับพ่อซอยครับพ่อซอยครับสวัสดีครับเป็นยังไง
<laughs> ครับก็มือสุดท้ายแล้วมือเตรียมมืออื่นกับแมน
เออ
อื่นแมนมือห่มครับ
ครับผม เอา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 
<laughs>
นะฮะ ความพร้อมก็น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เห็นผู้ใหญ่ เหมาบอกนะครับ ยกไปหลวงพ่อขึ้นครับ นี่คือความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านเนาะ มันมาซอยกัน นะแต่ละนี่ก็จะมีฮะชาวบ้านนะ มาร่วมลงทาน
แต่เข้าไปกกเสานั่น อ้าว
นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
อ๋อ นั่นก็ละวะ จะเรียกเหยียบงูงูเห่าตายบ่แล้ว
นี่ฮะบรรยากาศครับโอ้โหนะฮะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือฮะ นะ วับนะฮะอ่ะหลบไปก่อน นี่ก็จะเป็นป้ายอีกหนึ่งป้ายนะครับของหลวงปู่คำผองนะฮะ อ่ะที่ชาวบ้านร่วมกัน นะตั้งอีกหนึ่งป้ายนะครับ ป๊าดแต่ผมมันกันแต่ลงท่านเนี่ยครับพี่น้องรอบวัดเลยแต่ทางเข่าพอครับทางเข่าพอนะ ไล่ไม่เป็นสายครับ นี่คือโรงทานนะครับ ขนมข้าวต้มนี่นะแต่ละแต่ละมองนะจะเตรียมมาโรงทานขนมจีนน้ำยาโรงทานขนมนะโอ้นะ พี่ฮะ ถือว่าเป็นงานใหญ่พอสมควรอ่ะเบิ้งมันยกป้ายของหลวงปู่นะครับ ขึ้นนะครับ พระครู พิพิธธรรมสุนทรนะครับหลวงปู่คำฟองนะครับอ๋อ เขมจาโรนะครับที่ระลึกครบรอบวัน มรณภาพปีที่สิบเก้านะครับสื่องานเพิ่น นี่ฮะ เป็นงานที่ชาวบ้านได้จัดขึ้นนะครับเพื่อรำลึกถึงหลวงปู่เนาะ คำฟองนะครับ นี่ฮะ โอ้โหนะฮะ นี่ครับ จะสังเกตว่าทุก ทุกอ่าทุกมุมเนี่ยจะมีโรงทานนะครับนี่ก็ จะเป็นส้มตำนะฮะแล้วชื่อเจ้าของนะคุณแม่อุบลอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นชื่อชาวบ้าน ด้านนี้ก็มีนะฮะ อันนี้โรงทานเลย โอ้โหนะโรงทาน เกลือ โรงทานเกลือเอาเกลือแม่แกกบุก นะแล้วก็โรงทาน เกล็ดหิมะขนมปี๊บโอ้ โรงทานไก่ย่างโอ้ถึง โรงทานหมายความว่าเอาขนมเอาอาหารมาแจกนะครับพี่น้องเอามาเฮ็ดนะ สู่ผู้ที่มาร่วมงานนะครับงานบุญของหลวงปู่เพิ่นเนาะนะทั้งนี้ก็ขนมทานขนมปี๊บโรงทาน น้ำแข็งใส โรงทานก๋วยเตี๋ยวนี่ฮะ พาผีพาน้องมาเลาะเบิ่งเปิดนะ นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหถือว่าเป็นงานใหญ่พอสมควรเอา เรียนเชิญบ้านใกล้บ้านไกลครับ อยู่ใกล้บ้าน บ้านอ่า ศรีสำราญวัดจำอ่า อยู่ใกล้วัดศรีสำราญบ้านจำปาดงอ่ะพี่น้องมารวมมา ซุ่มมาแซวกันเด้องานบุญใหญ่ไหมนะครับ เนี่ยเป็นพลังบุญเป็นพลัง ความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านจำปาดงพันจัดขึ้นมาเพื่อระลึกถึงอ่าหลวงปู่คำฟองนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ ตอนนี้ยกป้ายเสร็จแล้ว
ข้างในเพิ่นเตรียมงาน
ครับผม
เสร็จแล้วแล้วล่ะข้างใน
ครับ แล้วลุงลุงพลมาเพิ่นมาอย่างไรแน่ครับ
เพิ่นมาเพิ่นมาเบิ่งสถานที่แล้วก็
โอ
ก็มาแจ้งโรงทาน
้ โอ
แล้วเพิ่นก็มาเพิ่นเพิ่งมาแต่
้
แต่มุกดาหารนะมั้ง
เออไม่ใช่บุกอาหารนะครับมาแต่ นั่นแหละครับมาตรสาร
อ่ามาแต่ศาลแม่นแม่น
ครับ
มาแล้วก็ ไปไปลงที่หน้าเพิ่นแล้วเลยมาเลยมาเบิ่ง้
โอ
มาจองโรงทานล่ะ
โอ้
ติดติดโรงทานให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ครับ มือนี่เป็นตะมวนเนาะยูทูบเบอร์ก็สิมาหลายดอกขนมลุงพลมาเนี่ย
ฟ้อนก็สิฟ้อนไว้นี่แหละหลังจากเสร็จพิธีแล้ว
โอ้นี่บ่ครับเดินสิฟอน
แม่น
โอ
หันห้น้าไปถ่ายรูปเข้าไปก็สิเห็น องค์โบสถ
ครับผมสรุปแล้วพรุ่งนี้ก็มีนางรำ
สีงามๆนี่ครับ
จากชาวบ้านนะครับ มารำเนาะ
ครับผม
ครับเอา นี่ก็คือบรรยากาศครับพี่น้อง การเตรียมงานบุญของชาวบ้านนะครับนี่ฮะความสมัครสมานสามัคคีโอ้อาหารการกินก็เสียหลายดอกมือเนาะ รอบวัดเลยนะครับโรงทานนะครับ
อันนี้ อันนี้จะเป็นครัวกลาง
อ๋ออันนี้ครัวกลาง มีครัวกลางด้วย โอ้มีของชาวบ้านเตรียมมาบ่พ่อยังมีครัวกลางอีกบ่ครับพ่อผู้ใหญ่ ป้าโถ
เมื่อปีนี้ก็ น่าน่าสิ เบิดหลายแล้วเบิด เบิดเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะ
โอ้
ยันยันบ่พอพี่น้องกินนะครับ
ครับผม
อันนี้มีโรงทานต่างหากครัวกลางเขาก็มีต่างหาก
โอ้นี่ครัวกลางนี่ครับพี่น้องครัวกลางครับมี
ผู้ใดมา
นะฮะ
เฮ็ดบุญนำแล้วก็เก็บมากินข้าว กินอิ่มซะก่อนยังเมื่อกินอิ่มแล้วก็เอาของโรงทานเมื่อตอนลูกตอนหลานอยู่เฮือนพร้อม
ครับ โอ้ นี่คือบริเวณครัวกลางนะครับ
ผู้ใดมักบ่มักนั่งโต๊ะก็นั่งขัดสมาธิ
โอ้มีที่นั่งให้เรียบร้อยเลย
นี่นี่
มีโต๊ะนั่งให้เรียบร้อยข้างในนะครับทุกคนนะใต้ศาลานะครับหลังเก่า นะครับโอ
อันนี้อาหารการกินเนาะ
้ ครับผม
อ่าพ่อ ซึ่งผมเฮ็ดแต่ละคุ้มเนาะสองหมู่บ้านนี่มียี่สิบคุ้ม
ครับผม
คุ้มละสองพันบาท
สองพันบาท
คุ้มคุ้มใดมันหน่อยเพิ่นมีจิตศรัทธาเติมก็เติม
สองพันบาท ครับผม
แต่ว่าก็ยี่สิบอย่างที่จะมานะหมอ
โอ
แต่ละคุ้มมานะ
้ ครับผม
แล้วก็มีครัวกลางอีก ครัวกลางนี่ก็คือแขกไปไทยมากก็เฮ็ดประจำแต่ละคุ้มน่ะเอามากอะ
ครับ
ถวายพระแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดผ้าถวายลงมานี่
อืม
มานี่ก็ให้บ้านมาเฮ็ดบุญนำกับมาตักเอา
ครับ
สิเฮ็ดแบบบุฟเฟ่ต์นะครับพอได้มากก็มาตักเอาตักพอกินแล้วก็ไป
โอ้ ครับผม ถือว่าปีนี้จัดใหญ่กว่าทุกปีบ่คือจั่งใดครับ
ผมว่าน่าจะใหญ่กว่าทุกปีนะครับเพราะว่า ไม่ได้จัดมาสองปีแล้ว ปีสองปีแล้วนะผมก็ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ บ่ได้จัดมาสองปีแล้ว
โควิดนะครับโควิดมาจัดบ่ได้
โควิด อืม ปีนี้ก็เลย นะทบเลย มาใส่
ปีนี้ก็เลยทบนะไทบ้านกันลงมาซอยกันหลายอีหลีปีนี้
ฮะ
ผมลงมาเบิ่งแล้วโอ้เฮ็ดตัดหญ้าก็แป๊บเดียว
ฮะ
คนโตคนเต้นนี่ก็คราวเดียว
โอ้
มื้ออื่นแล้วก็ประมาณสิบโมงก็สิได้ส่งเต้นในบ้านนี่
<laughs> ฮะ
อ่า ก็เอารถเทรลเลอร์รถเกี่ยวหั่นละสองสามคันไปกัน
เอาเอาเอา ครับผม
เรียบร้อยเที่ยวเดียว
เต้นเนี่ยเอามาจากตำบลฮะนี่ที่ที่ไปยืมมาเนี่ย
อันนี้ของเทศบาลนะครับ
ทั้งหมดเลยบ่
ของอ่าของเทศบาลประมาณสิบกว่าหลัง
พอบ่ โอ
แล้วก็ข้องหมู่บ้านทั้งสองหมู่อีกหกหลัง
ครับ
ก็
อืมฮะ
แล้วก็เป็นของหมู่บ้านน้ำอีก ของกลางบ้านพร้อมนะ
เออ
กลางบ้านหมู่ห้าหมู่หกสิมีอยู่สี่เต็นท์
ครับ
กองทุนหมู่บ้านอีกกองทุนละสามเต็นท์
โอ้ เอามาทบใช้งานอยู่โดยเฉพาะเลย
ใส่งานนี่เลยครับ
ครับ เต็มวัดเลยครับรอบวัดเลย
อ่า อันนี้ก็ไปเอาไปยืมมาแต่หัวน้ำเที่ยงนะครับ
โอ
โต๊ะโต๊ะ
้
<laughs> บอกว่ายืมน้ำผู้ใหญ่สุนทร
ฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นปีนี้เป็นปีที่แบบจัดยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ
งานครับ
ฮะ เพราะว่าปีสองปีไม่ได้จัดเนี่ยนะครับ มาจัดปีนี้ก็ถือว่า โอ้ เห็นความสมัครสมานสามัคคี เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวบ้านเนาะ มารวมแรงรวมใจกันแบบจัดสถานที่แล้วก็ เตรียมอาหารการกินมาเฮ็ดโรงทานมื้ออื่นเนาะ
งานครับ
โอ้
เพื่อนมา มากินน้ำกันได้อผู้ใดที่ไปเบิ่ง
ครับ เอาเอาเอา
เอา ของท่านไป มีมีท่านเข่าได้ได้เพิ่นสีมายี่สิบกระสอบนะ
โอ้ ท่านเป็นกระสอบเลยบ่
ไอ้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้หั่นนะ
โอ้ให้เป็นถุงสองโลสองโลเนาะ
อาจสิ โลสองโลนี่ละ
โอ
ก็แบ่งๆกันไปนะเพราะได้แล้วแรงอยู่ดอกคาบหนึ่ง
้ ครับผม
<laughs>
สุดยอดเลยครับ
ลงท่านเกลือกับมี
ครับถือว่าเป็นพลังบุญเลยครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ข้างในก็เป็นอันอันนี้ขั้วขั้วน้อย
อืม
ขั้วกลางใหญ่นะ
ครับผม
อันนั้นผู้ใหญ่เทศผู้ใหญ่เทศ
ครับสวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
พื้นที่เตรียมพื้นที่เตรียมเครื่องเสียงข้างบน
เตรียม
ใหญ่เทศเทศหยังอยู่นี่มันหยังน่ะ
โอ้นี่เตรียมชุดข้างบนเครื่องเสียงเครื่องไฟ
อ๋อเตรียมเครื่องไฟ
ใช้สำหรับพระ
ครับผม
เอ่อของสงฆ์
ของสงฆ์
เถระชั้นสองพระเถระจารย์
ครับผม ครับผม
พิธีการต่างๆก็จะใช้เครื่องตัวนี้เครื่องเสียงไฟตัวนี้ชุดเล็ก
ครับผม
อ่าอันนี้ก็
โอ้
กองอำนวยการบาทสวรรค์ข้างล่างเครื่องใหญ่หน่อย
ครับผม
ครับอันนี้ก็
มีเครื่องเสียงสองจุดนะข้างบนกับข้างล่าง
ครับด้านบนครับ เกี่ยวกับใช้ทางกิจของทางศาสนา
ครับผม
ข้างล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับ ญาติพี่น้องประชาสัมพันธ์
ครับ
เรื่อง แต่ละหมู่บ้านมา
โอ้นะ
มาร่วมบุญด้วยก็จะ
ผม
ประชาสัมพันธ์
ฮะผมเห็นมาปีนี้โอ้เห็นโรงทานนี่เต็มวัดเลยครับ
ครับ
ทุกมุมเลยครับ
ครับ อาแถว
ปีนี้ถือว่าจัดใหญ่กว่าทุกปีไหมครับพ่อผู้ใหญ่
ก็ก็มันอั้นมาสองปีก็ทุกทุกปีก็ประมาณนี้
โอ
ไม่ไม่ไม่
้
ก็เต็มที่ก็สามสี่ตำบลเดี๋ยวนี้ก็ให้ความสำคัญกับองค์หลวงปู่
โอ
แล้ว
้
ลูกศิษย์ลูกหาที่มาไม่ได้ก็จะโอนตังเข้าบัญชี
ครับ
ก็ก็ใหญ่พอสมควร
อืม
ซอยกันดีนะ
ครับผม
อยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าลูกหลาน ก็มาซอยกันคนมามากกับเงินมา
ครับ <laughs>
<laughs> มาเอาบุญน้ำเพิ่น
ครับผม
มาเพิ่งบารมีเพิ่น มาขออาศัยใบบุญเพิ่นศรัทธาแม้แต่เสียไปตั้งแต่สิบแปดสิบเก้าปีก็ก็คือเก่าคือกันกับเพิ่นยังอยู่คือเก่า
ฮะ ครับผม ครับ
ครับอันให้ความศรัทธามื้อนี้ก็มาจากเมืองเลย
อืม
ครับมามาเยี่ยมมาคารวะมากราบ รูปเหมือนหลวงปู่ มากราบมาเห็นเพิ่นก็ก็กลับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นละพามาพี่น้องเมืองเลยมา
ครับ ครับ
ครับมาก็กลับแล้วล่ะ
อืม
อย่างมื้ออื่นมันละจังทีมงาน YouTube จังขายทำได้เต็มที่เลย
ครับผม
<laughs> ต้อนรับเสมอพี่น้องบ้านเฮา
ฮะ ครับผม
ครับเออ
มื้อนก็มีทีมงาน YouTube กับลุงพลป้าแตนมาเฮ็ดโรงทานนำเนาะ
ครับครับเพิ่นมาให้ลงทานเพิ่นแจ้งแล้วล่ะ
แจ้งมาแล้วเนาะโอ
เออก็
้
ก็มาร่วมก็จะทายให้ พี่น้อง บ้านไกลบ้านไกลได้รับชมรับเบิ่งแม่นบ่ได้มากอ่ะเพิ่นเห็นเอ่อตอนบุญนำ
ฮะ ฮะ เออ
<laughs> ไป เออ
ทั่วโลกเลยล่ะมื้ออื่นเนาะคือสิ
ครับครับครับ
YouTube เนี่ยสี่สิบ ห้าสิบช่องมานี่เบิดมื้อนี่
ครับครับครับ
มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันมื้ออื่น
ครับ ไปทอดได้สบายเลยครับก็เป็นอย่างเอามาดีเนาะ
เอา ครับผม
เอาบ่ได้มาไล่มาในจิตใจที่เคารพนับถือกับชุมชนสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนเราไม่ต้องกลัวอะไร
ครับผม ครับผม
ก็ก็ทำได้ครับ
ครับผม
วันนี้ก็ผู้ใหญ่หมอก็เต็มที่เตรียมงานมานี่ห้า ห้าวันแล้ว
ห้าวัน
ครับ <laughs> ห้าวันแล้วเนี่ยก็ทำก็ประมาณสักสามชั่วโมงเสร็จทีดี
อืม
บ่ายไอประมาณสักสามโมงสามโมงกว่าๆก็ก็คงจะเริ่มแล้วเสร็จแล้วก็
ครับผม
ฉันข้าวตอนเช้าก็คงจะเสร็จพระเถระ
เอาสุดท้ายนี่พ่อใหญ่เชิญชวน
อ่า
ผู้มีจิตศรัทธาปูนบ้านแขกบ้านใกล้เรือนเคียงนะมาเที่ยวงานบุญมื้ออื่นครับอ่ะสุดท้ายเชิญชวนนะ
ครับครับก็สุดท้ายก็สำหรับบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะสามสี่ตำบลที่ใกล้เคียงกันก็ทีมงานปกครองท้องที่ก็มีใบฎีกาเชิญทุกหมู่บ้านอยู่แล้วสามสี่ตำบล
ครับผม
นะครับก็ไม่ไปไกลก็แค่สี่ตำบลเราก็มีกุศคามกุลคำอินแปง
ครับ
แล้วก็ตำบลบ่อแก้วก็ไปประมาณนี้
ครับ
บางทีก็ถึงเอ่อเอ่อเอ่อหนองเนี่ยหมอไอ้บ้านบ้านดงห้วยเปือยนะ ดงห้วยเปือยตำบลดงดงเหนือป่ะถึงดงเหนือบางทีก็ไปถึงนู้นอำเภอบ้านไม้ก็บ้าน
อืม
อำเภอไอ้บ้านม่วงเนาะอำเภอบ้านม่วงก็บ้านไม้ก็ก็ถึงก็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 ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ส่วนมากก็จะเน้นสามสี่ตำบลแถวนี้
อืม สามสี่ตำบลเนาะให้มาร่วมงานนำกัน
ครับก็ก็จะถึงกันทุกคนนะครับถึงกันทุกคนทุกหมู่บ้านนั่นแหละครับก็จะช่วยกันอยู่อย่างนี้
ครับผม ครับผม
แต่ละหมู่บ้านช่วยกัน
ครับผม
ก็คอยดูพรุ่งนี้ ก็แล้วกันว่าเป็นยังไงค
<chuckles> ครับผม
ึกคืนขนาดไหนเนาะ
ครับผม
อ่าอ่าตอนบุญมันขนาดไหนนะครับก็ตามจิตศรัทธานั่นแหละก็ก็ไม่ผิดหวังนะครับพรุ่งนี้ก็จัดเป็นทุกปีอย่างนั้นแหละครับ
ครับผม ครับผม
ก็ไม่ได้จัดมาสองปีแล้ว
โอ
สถานการณ์โควิด
้สองปี
เครื่องเสียงนี่ก็ ปัดฝุ่นปัดฝุ่นสองปีมาปัดรอบหนึ่ง
โอ
ผมกลัวจะเปิด้ไม่ได้อยู่ เอส เอ็ม แอล
<chuckles> ครับ
สองแสนห้า เงิน เงินภาครัฐนั่นแหละผมก็ให้ ซื้อ เอส เอ็ม แอล มาใช้ในชุมชน
โอ้ครับผม
ก็ก็ดีไปไม่ได้ไปจ้างที่อื่น
ครับ เอาของในชุมชน
ครับ
เอาของนี่แหละเขาซื้อมามาใส่
ครับครับ ครับครับ
เอากระสันก็ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่เด้อเอา
ครับครับครับขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกันครับโอเคครับ
อ่าครับผมอ่าขอบคุณครับผมอ่ะ ครับผมทุกคนครับ ก็นี่ก็คือบรรยากาศงานบุญที่จะถึงพรุ่งนี้เนาะ ยังไงก็มาร่วมงานกันครับ ปีนี้ถือว่าจัดใหญ่จริง ๆ ครับนะที่บ้านจำปาดงเนาะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ขอลงคลิปก่อนนะนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ